สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดผัดพริกหยวกเครื่องในไก่เนาะค่ะเนาะ เครื่องในไก่หั่นล้างทำความสะอาดไว้แล้วค่ะ พริกหยวกหั่นล้างทำความสะอาดค่ะ ต้นหอมไว้แต่งหาค่ะ พริกกระเทียมตำหยาบไว้ค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกจ้า มาค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอม นำเครื่องในไก่ที่หั่นล้างทำความสะอาดไว้ลงไปผัดจ้า ผัดเครื่องในไก่ของเราให้สุกก่อนเด้อจ้าเด้อ จั่งเฮ็ดขั้นตอนต่อไป บ่ซั้นมันสิคาวจ้ะ ผัดไปจนเครื่องในไก่ของเราสุกดีถึงจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เครื่องในไก่ของเราสุกแบบนี้แล้วก็ใส่พริกหยวกเลยจ้ะ เฮ็ดหน่อยบ่เป็นตั๊วแม่น้องวุ้น พริกหกหน่วยหนึ่งเด้นี่พี่น้อง มันหน่วยใหญ่หน่วยงาม ผัดไปเรื่อยๆ ให้พริกหยวกสุกจ้ะบัดนี้ พริกหยวกสุกก็ทำการปรุงจ้า หลาย <laughs> พี่น้อง มาค่ะ พริกหยวกสุกแล้วปรุงกันเลยค่ะ ผงชูรสจ้า ประมาณ 1 ช้อนนะคะ รสดีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ช้อนหนึ่งเลยจ้ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เครื่องในไก่ผัดพริกหยวก ชิมค่ะบัดนี้ มาค่ะ แซ่บแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแม่วุ้นก็สิแต่งหน้าด้วยต้นหอมนะคะเนาะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ไปค่ะ เตรียมถาดเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกจ้า เตรียมถาดมาเลยจ้า มาค่ะ เทเลยนะจ้า เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเครื่องในไก่ผัดพริกหยวกของแม่น้องวุ้นเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมนะคะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ